สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาดูนะคะ ความน่าโง่ของแกะ เห็นไหมมันจะมีทางที่เราขุดเอาน้ำออกนะคะ เห็นไหมคะ ติดอยู่นี่นะคะ ไปไม่ได้ โอ้ไป นี่นะคะ ตอนนี้ก็ แล้วก็กำลังจะค่อยๆทยอยไปนะคะ อันนู้นก็จะเป็นวัวของเรานะคะ วันนี้สองวันนี้นะคะ เราเริ่มหัดแพะหัดแกะของเราออกมาไกลนะคะ แต่มันจะมีผักบุ้งเยอะมากเลย ค่อยๆต้อนเขาออกมากินข้างนอก ก็มาไกลคอกไกลฟาร์มเหมือนกันนะคะ แต่ผักบุ้งเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงลงไปเรื่อยๆผักบุ้งเยอะมากเลยนะคะ ไม่เหมือนที่เราเลี้ยงอยู่ตรงนั้นเราเลี้ยงทุกวันทุกวันใกล้ๆคอกใกล้ๆฟาร์มมันก็เริ่มหมดนะคะ นี่เราก็จะทยอยเอาเข้าคอกนะคะ เจ้ากระต่ายน้อยของเราก็เป็นยังไงบ้างไม่รู้นะคะ เพราะว่าออกมาไม่ทันเขากินอยู่ที่ในนาในพื้นที่นา ทีนี้ออกมาไม่ทันนะคะ เราก็ใจไม่ดีเหมือนกันนะคะ กลัวหมามาพ่อแม่เขาถ้าออกมาเขาจะเลาะๆอยู่แถวๆเถียงนา พาลูกกินเลาะๆเรียบๆอยู่ก็กลัวเหมือนกันนะคะ ไป เฮ้ย เอ เอ ไป อันนั้นก็ ไป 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 เริ่มกินมะขามแล้ว ไป ไป อืม กลุ่มแพะของเราเจอต้นมะขาม ก็จะกินมะขาม ชอบเหมือนกันนะคะมะขาม ใบมะขามนะคะ กินดีมากเลย ใบมะขาม ใบมะขามเทศนะคะ เหมือนคนเนาะอยากกินเปรี้ยวๆ อยากกินหวานๆ อยากกินรสชาติใหม่ๆ กินดีนะคะ ใบมะขาม เราก็ใจไม่ดีเนาะเป็นห่วงเจ้ากระต่ายน้อย กลัวแม่อันพาออกมาจาก คอกจากฟาร์ม มาเจอหมาแล้วก็ลำบากอีกเพราะว่าลูกเดินลำบาก ถ้าเราสังเกตดูหมามันก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะถ้ากลุ่มแพะกลุ่มแกะฝูงใหญ่ แต่ถ้าฝูงเล็กหรือว่าตัวสองตัวมันจะเริ่มกวนแล้วนะคะ ทางเราก็เสียมาแล้วตัวหนึ่งนะคะแกะ แกะตัวผู้เล็กนะคะ วันนั้นเราปิดคอกแล้วเราไม่ได้ดูว่ามันมีแกะตัวเล็กตัวหนึ่งยังไม่เข้าคอกมันเข้าคอกไม่ได้ ทีนี้หมาตัวนั้นก็มาอยู่เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะเห็นกันเรื่อยๆมันกระโดดเข้า หรือว่าลอดเข้ารั้วของเรามาประจำแต่มันเห็นคนมันก็หนีทีนี้วันนั้นเราปิดคอกไว้ไม่ได้ไม่ได้ดูว่ามีแกะยังไม่เข้าคอกตัวหนึ่ง เสร็จเลยนะคะกว่าเราจะออกมาเฝ้ามาดู กินแกะของเรานะคะถลกหนังออกเลยถลกขนขนเยอะมากเลยนะคะแกะแกะขนนะคะ กินช่วงขาช่วงอะไรไส้เส้ยแตกหมดเลย นี่ก็เนี่ยก็ใจไม่ดีนะคะกลัวแม่มันจะพาลูกออกมาเนาะแม่เจ้ากระต่ายน้อย ว่าออกมาแล้วมาเจอฝูงหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราวันนี้เราก็โชคดีอยู่มันมีแพะตัวหนึ่งออกลูกนะคะตัวที่เจ็บขา หัวดำๆหน่อยแม่สาวท้องแรกได้ตัวเดียวนะคะเป็นตัวเมียเราเห็นแล้ว ทีนี้เราก็เอาขังคอกไว้นะคะดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยเหมือนไม่สนใจลูกค่ะแม่สาวเหมือนจะไม่เอาลูก นี่เราจับกินนมแล้วเราก็มานะคะใจไม่ดีเหมือนกันก็ว่า เรามีไก่นะคะไก่มันชอบจิกกินสะดือแพะเล็กนะคะถ้ายังไม่แห้งแต่ถ้าแห้งมันก็ไม่กินนะคะ นี่ก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่าเราต้องออกมาเลี้ยงแพะกับวัว ตอนนี้เขามาเจออาหารก็สบายหน่อยนะคะแล้วมันเป็น พื้นที่นาลึกๆอะไรเงี้ยผักบุ้งเกิดเยอะนะคะ ก็จะสบายหน่อยแต่มันก็ไกลคอกไกลฟาร์มออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงที่เขากินประจำกินทุกวันทุกวันมันก็ผักบุ้งมันก็เหลือน้อย เป็นตอ เป็นห่วงแต่ไม่รู้จะทำไงกลับก็ไม่ได้ มีแต่ต้อนแพะกลับนะคะตอนนี้ เขายังไม่กลับง่ายหรอกค่ะ ต้องกินอีกนานเหมือนกัน ถ้าเจอแหล่งอาหารเขาก็จะแบบแบบนี้นะคะไม่ไปไวแต่ถ้าบางครั้งนะคะแพะมันจะไปเรื่อยๆนะคะ ไปไวมากเลยแต่เราต้องมา ดักไว้นะคะหรือว่าต้อนไว้จะให้อยู่ตรงไหนนะคะเขาถึงจะก้มหน้าก้มตากินต่อไปไม่งั้นมันก็จะไปเรื่อยๆนะคะไปสำรวจที่ไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดก็จะเริ่มกินนะคะ ตอนนี้เริ่มกินแบบเริ่มจะอิ่มแล้วนะคะท้องเต็มกันทั้งนั้นแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้เอาเข้าคอกเข้าฟาร์ม ก็จะค่อยๆทยอย ต้อนกลับไปเรื่อยๆนะคะเพราะมันไกลเหมือนกันนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อืม เฮ้ย อืม เฮ้ย